โดยส่วนตัวผมคิดว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีจริงๆ ราคาสมเหตุสมผล มีสรรพคุณมากมาย ส่วนผสมชัดเจนปลอดภัย ไม่มีผลข้างเคียง ได้รับการรับรองจากแพทย์และผู้เชี่ยวชาญ ทั้งในและต่างประเทศ ได้รับการประเมินและแนะนำในระดับสากล ให้เป็นแคลเซียมออร์แกนิก ที่ได้จากพืชสะอาด สาหร่ายแดงนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น ปริมาณแคลเซียมสูงสุด ดูดซึมเข้าสู่ร่างกาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดื่มแคลเซียมแล้วท้องไม่ผูก ร้อนๆแบบนี้ก็เลิศ คุณก็สามารถซื้อของดีๆ ในราคาถูกที่เป็นสินค้านำเข้าจากประเทศอเมริกา ด้วยเทคโนโลยีและมาตรฐานสินค้า ล้วนเป็นไปตามมาตรฐาน ยู เอส จี เอ็ม พี ทั้งสิ้น ส่วนผสมแคลเซียมที่สกัดจากนม ก็ดีเช่นกัน ผลิตในอเมริกา สินค้าก็น่าสนใจ ตรงที่มีส่วนผสมของ อัพโกร หนึ่งร้อยเก้าสิบ ซึ่งเป็นส่วนผสมนำเข้าจากเกาหลี ที่ช่วยปรับปรุงยีนต่างๆ พันธุกรรมพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ที่ตัวเตี้ยก็มั่นใจได้เลยว่าลูกจะสูงขึ้นเป็นปกติ